อะไร ลัคนาราศี ตุลนะ ถัดจากชาวลัคนาราศีกันก็มาถึงชาวลัคนาราศีตุล นะ มีใครลัคนาราศีตุลบ้างนะครับผมกำลังพยากรณ์ดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายนให้อยู่นะมีใครลัคนาราศีตุลบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้ผมหน่อยตุลตุล มีใครลัคนาราศีตุลบ้างล่ะครับพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยนะ ชาวลัคนา อะไรนะรอฟังพฤษภพฤษภไปเมื่อประมาณ ไปนานแล้วพฤษภอ่ะอืม นะ ลัคนาราศีตุล ดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายนสองห้าหก แปด เดือนที่ทั้งดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวพุธ มาทับลัคนาราศีของชาวลัคนาราศีตุลอยู่ แล้วก็ไปเข้าเงื่อนไขพิเศษทางโหราศาสตร์คือไปได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์ ทำให้ดวงชะตาจะมีข่าวดีมีความสำเร็จ ช่วงกลางกลางเดือนไปแล้วดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะก็มาทับลัคนาของคุณ อยู่กับดาวศุกร์ซึ่งศุกร์กับอาทิตย์เป็นคู่สมพลแล้วศุกร์เป็นเกษตราธิบดี ชาวลัคนาราศีตุลจากดวงที่คุณรู้สึกว่า บางทีก็ส้นตีนส้นตีนในช่วงที่ผ่านมานะ ก็จะขยับเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน แต่ก็มีช่วงจังหวะที่ต้องระวังอยู่ ไม่ใช่บอกว่าดีแล้วโคตรแม่งจะดีทั้งเดือนดีทุกวันก็คงไม่ใช่ หนึ่งถึงห้า นะครับช่วงนั้นการงานขยับดีแต่จิตใจไม่ค่อยสดใสร่าเริงนัก ใครที่มีปัญหากับแฟนก่อนหน้านี้มันทำให้คุณเองนั้นมีความรู้สึกถึง เออมันอื่นๆน่ะคนเราทะเลาะกันน่ะมันใครมันจะไปแฮปปี้นะ นะฮะอ่าคุณย่าน้องตินหนูว่าขอตัวก่อนค่ะซินแสขอบคุณนะคะที่เข้ามาแวะทักทายกันนะคะ หกถึงสิบช่วงนั้นระวังเรื่องการเงิน ระวังปัญหาเรื่องเงินระวังมิจฉาชีพระวังเรื่องเสียเงิน หกถึงสิบจึงพึงจะต้องระวัง ในเรื่องการเงินความเสียเปรียบอะไรต่างๆนะ สิบเอ็ดจนถึงสิบห้าชะตาพลิกกลับเปลี่ยนแปลงดีขึ้นในเรื่องการเงินนั่นแหละเรื่องเดิมนั่นแหละ นะมันติดติดขัดขัดอยู่ในช่วงที่บอก แล้วก็พอสิบเอ็ดจนถึงสิบห้าก็ขยับเปลี่ยนแปลงดีขึ้น สิบหกถึงยี่สิบช่วงนั้นจิตใจไม่ค่อยปลอดโปร่ง จะมีปัญหาขุ่นใจหงุดหงิดใจ ระวังสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ช่วงนั้นมักจะคิดอะไรไปในทางลบๆเสมอนะครับ ใครเนี่ยคุณปัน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 นาดา เพิ่งโดนมิจฉาชีพไปค่ะอันนี้จริงคุณลัคนาอะไรคะเนี่ยโอ้ยตายห่าแล้ว มิจฉาชีพเลยเหรอไอ้ห่าเอ้ยแม่ง นะฮะยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้าช่วงนั้นการเงินจะดี การงานก็มีความสำเร็จก้าวหน้าไปได้ในทิศทางที่ดี มีข่าวดีในเรื่องของการงาน มีคนเข้ามา support ในงานหรือภารกิจที่คุณทำอยู่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ การเงินยังไปได้ต่อเนื่อง โอ้ยตุลค่ะอ๋อโดนไปสามหมื่นกว่ามิจฉาชีพอีกไอ้ห่าเอ้ยพวกไอ้สารเลวพวกนี้นะอืมผมด่าให้แล้วนะ แม่งทำไมไม่หากินอะไรที่มันสุจริตว่าไปหลอกเงินเขาเนี่ยมึงเอ้ย โคตรพ่อโคตรแม่ไม่สั่งสอน แหมฟังแล้วมันน่าหงุดหงิดอ่ะอืมหากินอะไรกับความเดือดร้อนคนอื่นเขาไอ้พวกมิจฉาชีพพวกหานี่ นะ แล้วก็ ยี่สิบหกจนถึงสามสิบนะช่วงนั้น นะฮะการเงินอะไรต่างๆก็โอเคขึ้นแต่จะเป็นช่วงที่เราระมัดระวังเรื่องเงินมากขี้เหนียวเลยแหละช่วงนั้นน่ะ นะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลกับดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายน นะ อย่ากันนั้นเลยชาวลัคนาราศีตุล นะครับดาวที่โคจรมาทับลัคนาของคุณอยู่ได้องค์เกณฑ์นรักเกณฑ์ตามที่ซินแสหมิงได้อธิบายให้ฟังไปแล้วดาวที่ทับลัคเป็นองค์เกณฑ์ แล้วก็มีดาวศุกร์ทับลัคเป็นเกษตราธิบดีและเป็นปัญจมหาบุรุษโยค สองอย่างนี้ให้ผลดีมากให้ผลในแง่ความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรือง ใครที่รอตำแหน่งขยับอยู่ก็จะมีข่าวดีเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานอย่างแน่นอนนะชาวลัคนาราศีตุลนะ ส่วนในเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีตุลในเดือนเนี้ย มันเอ่อ มันสลับเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยแน่นอนน่ะเดี๋ยวดีเดี๋ยวขัดแย้งเดี๋ยวเข้าใจกันเอาเดี๋ยวงอนกันอีก มันจะเป็นแบบนี้ล่ะนะก็ดูให้ดีก็แล้วกันชาวลัคนาราศีตุล นะนะครับนะ เออบางทีมันระวังเรื่องขัดแย้งกันเรื่องการเงินการเงินน่ะ ไม่รู้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเดือดร้อนแล้วอาจจะมาขอหยิบขอยืมกันแล้วก็มันก็ ทำให้ขุ่นเคืองกันได้อะ เงินไม่ไม่ค่อยเข้าใครออกใครหรอกคุณบางทีแฟนคนรักกันผัวเมียกันมันก็มีปากเสียงกันเรื่องพวกนี้ได้เหมือนกันนะ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล